ครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งฮะ
자, 사진 먼저 찍겠습니다. 살짝 앞으로 부탁드리고 처음에는 그냥 편안한 손인사로 ตรงกลางก่อนนะคะ 정면 부탁드리겠습니다. 살짝 오른쪽입니다. ขวานะคะ 네. 네, 반대편입니다. 자, 다시 정면 부탁드리고 이번엔 사와디카 포즈 부탁드리겠습니다. ภาพที่สองนะคะ 살짝 오른쪽입니다. 왼쪽입니다. ซ้ายค่ะ 다시 정면에 하트 부탁드리겠습니다. หัวใจค่ะ
หัวใจด้วยฮะ
살짝 오른쪽입니다. ขวาค่ะ ซ้ายนะคะ 왼쪽입니다.
เรียบร้อยนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับทุกคนครับ
네,감사 합니 다.
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปห้ามใช้แฟลชและงดการไลฟ์นะครับ ไม่มีการไลฟ์นะฮะ คุณคิมซูฮยอนครับ สวัสดีครับ
안녕하 세
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
요.
อันดับแรกเลยวันนี้บอกเลยว่าสื่อมวลชนมากันเยอะมาก และสื่อมวลชนไทยของเราน่ารักทุกคนให้คุณทักทายสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติก่อนเลยฮะ
네. สวัสดีครับ ผม คิมซูฮยอนครับ 네, ขอบคุณครับ
มีมีอีกคำครับ
예,예.
มีอีกคำครับ
ยินดีครับ 예.
ยินดีนะคะ
เย้ ฉันนั่งเลยฮะ
네, 앉으실게요.
คุณซูฮยอนครับเป็นไงฮะสื่อมวลชนเราน่ารักไหมเสียงดีไหมฮะ
우리 태국 기자님분들 너무너무 네, 좋으시죠?
예, 어, 오늘 왜 이렇게 근데 많이 오셨어요?
วันนี้มากันเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากจริงๆ
진짜 많이 오셨어요.
และไม่ใช่แค่กล้องที่มาเยอะเท่านั้นนะ เสียงก็ดังมากๆด้วย
근데 보시는 우리 카메라도 엄청 좋은데 소리가 엄청
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่ารู้สึกยังไงบ้างฮะกับการที่ได้มาพบกับแฟนๆในครั้งนี้กับงานของคุณฮะ
이번에 우리 김수현 아시아 투어 in 방콕 통해서 태국 팬분들 다시 만날 지금 기분이 어떠신지 너무 궁금해요.
아, 예. 아무래도 그 지금 여기 계신 분들하고 그리고 또 저쪽에 계신 분들보다 제가 더 많이 기대하고 긴장하고 있는 것 같습니다.
คือผมอยากจะบอกทุกๆคนเลยนะครับกับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆที่รอคอยผมอยู่หน้าหอนะครับว่าผมรอคอยวันนี้มากกว่าคนอื่นๆแล้วก็ตื่นเต้นมากกว่าใครอีกจริงๆเลยตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้
อืม ก็เชื่อเหลือเกินว่าไม่ใช่แค่แฟนๆที่รอคอยสื่อมวลชนทุกคนก็รอคอยคนไทยทุกคนรอคอยคุณมากๆนะฮะ
모든 태 국 사람들 이 다 기다렸어요.
네.
เตรียมความพิเศษอะไรมาฝากกับแฟนๆบ้างฮะคุณซูฮยอนฮะ
오 늘 그러면 팬분들을 위해서 특별히 준비하신 게 있다면 무엇을 준비해 주셨을까요?
어, 일단은 그 노래를 열심히 준비를 했는데 제가 지금 조금 목이 조금 갈 정도로 방금 이제 리허설을 하고 왔는데 아, 최선을 다해 보겠습니다.
คือจะบอกว่าในงานวันนี้นะคะมีหลายเพลงมากที่ผมเตรียมมาร้องสดๆให้ทุกคนฟังกัน
ว้าว
เมื่อกี้ซ้อมมาแล้วนะครับแต่คือจะบอกว่าซ้อมจนตอนนี้จะไม่มีเสียงแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าในงานจริงผมก็จะเต็มที่เพื่อทุกๆคนที่มาในงานนะครับ
นี่ไงทุกคนอยู่ใช่ไหมฮะ
다 들 모두 오실 거 거든 요.
อยู่ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
응원의 박수.
กำลังใจล้นหลามฮะคุณซูยอนฮะ
응 원합니 다. 모두가 응원합니다.
ตั้งแต่เมื่อวานนี้เขาเดินทางมาถึงเมืองไทยต้องบอกว่าการต้อนรับที่เมืองไทยค่อนข้างอบอุ่นพอสมควรเลยรู้สึกไงบ้างครับที่มาเจอแฟนๆชาวไทยที่สนามบินเมื่อวาน
ขอบคุณนะคะ 팬분들이 공항에 정말 많이 또 마중을 나와 주셨었어요. 어떠셨어요? 팬분들을 그렇게 많이 보셨는데 공항에서.
예, 그래서 도착할 때부터 아주 열기가 어마어마해서 예, 기분이 딱 좋았는데 또 한 가지 놀랬던 게 되게 이렇게 질서정연하게 자리를 잡아서 잘 지켜져 있더라고요. 그게 또 너무 예뻐 보였습니다.
คือจะบอกว่าพอมาถึงปุ๊บอะรู้สึกถึง energy ของแฟนๆชาวไทยก็คือทำให้ผมอะรู้สึกอบอุ่นมากๆแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะครับแล้วก็คืออยากจะชมแฟนๆชาวไทยทุกคนเลยว่าทุกคนรักษาระเบียบได้ดีมากๆทำให้ผมอะอยากจะชมทุกๆคนเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม อ๋อ นะครับเอาละฮะที่สำคัญกว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหมฮะมาถึงเมืองไทยแล้วอยากรู้ว่าถ้านึกถึงแฟนๆชาวไทยคุณนึกถึงอะไร
그러면 태국 팬들 하면 딱 어우르는 것, 떠오르는 것은 뭐가 있을까요?
어, 이렇게 열렬히 이렇게 환영을 해주시면서 다들, 다들, 다들 이렇게 너무 활짝 밝은 얼굴로 해줘서 그게 되게 기억에 많이 남습니다. 그 예, 미소가 참 예뻤습니다.
คือจะบอกว่าทุกคนยิ้มสวยมากเลยอ่ะ คือมันเป็นความประทับใจพอมาถึงประเทศไทยปุ๊บอะ
เออ
energy คือสิ่งแรกที่รู้สึกใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองหน้าแฟนๆไปอ่ะทุกคนยิ้มสวยมากคือแบบเหมือนส่งรอยยิ้มมาให้ผมอ่ะ
เออเออ เออ
ขอบคุณมากรอยยิ้มทุกคนสวยมากเลย
แสดงว่ามาถึงเมืองไทยจริงๆ
그 게 딱 태국에 도착했습니다라는 뜻이에요. 우리 팬분들의 미소가.
เพราะไทยแลนด์คือ Land of Smile ไงฮะ
왜 냐면 태국은 미소의 나라예 요.
เออ เอาอย่างนี้แล้วกันฮะนอกจากเมื่อวานนี้ได้เจอกับรอยยิ้มแฟนๆไปแล้ววันนี้ให้ดูรอยยิ้มจากสื่อมวลชนฮะตัวนี้ยิ้มฮะยิ้มยิ้ม
자, 어제, 어 제 는 팬들의 미소 봤잖아요.
ยิ้มหน่อย
우리 기자님들의 미소도 가득 담아가시길.
ยิ้มแย้มทุกคนมีความสุขมากฮะ
너무 행복하셔서 나오는 미소거든요.
ใบหน้าเปื้อนยิ้มเหมือนทุกคนเลย
지 금 얼굴에서 미소가 떠나질 않는데요.
สื่อบางสื่อเนี่ยใส่แมสอยู่ยังถอดแมสโชว์รอยยิ้มกันเลยฮะ
잘 보시 면 어떤 분들은 마스크를 쓰고 있는데도 굳이 꼭 배우님에게 미소를 드리기 위해서 마스크를 벗었어요.
โอเคใช่ไหมฮะรอยยิ้มของ
너무 좋
예,
สื่อ
죠? 좋 아 요?
예, 태 국 예, 미소의 나라.
Thailand Land of Smile นะคะ
นี่ มาถึงเมืองไทยแล้วไม่พูดถึงอาหารไทยไม่ได้ อยากรู้ว่าทานอะไรไปบ้างแล้วฮะ
또 태국 도착하셨으니까 태국 음식에 대해서 또 여쭤보고 싶은 게 도착하신 후에 태국 식당에 가서 태국 음식을 드셨는지.
예, 도착하자마자 바로 현지 식당으로 바로 직행해서 아, 예, 어제 먹은 그 망고밥이 그 진짜 제가 어제 정말 그 세계 최고의 망고밥을 먹었습니다.
คือเมื่อวานนะครับถึงประเทศไทยปุ๊บก็คือไปที่ร้านอาหารไทยเลย
โอ้
location แรกที่ไปก็คือร้านอาหารไทยไปทานอาหารไทย
อ่า
คือจะบอกว่าเมื่อวานได้ทานข้าวเหนียวมะม่วงนะคะคือจะบอกว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อยที่สุดในโลกที่ผมเคยกินมา
นี่ไง ก็ต้องที่ไทยเท่านั้น
태 국에서 먹는 거니까 더 맛있는 거예요.
อ๋อ อาหารแล้วฮะอาหารคาวมีไหมฮะ
음식은요? 그러면 생각나 아까 디저트 말씀해 주셨고 음식 생각나는 게 뭐가 있었어요?
우선 각종 해산물 요리들을 다 먹었는데 어
มีอาหารซีฟู้ดหลากหลายมากเลยนะคะ
이제
อืมอืม
เมนูที่ทานเมื่อวาน
그 랍스타 그 가재 요리들하고
มีกุ้งแม่น้ำด้วยกุ้งแม่น้ำเผาด้วย
นี่
아, 그다음에 이번에 먹은 그 예, 똠양꿍이 굉장히 굉장히 진한 맛의 똠양꿍.
แล้วก็ต้มยำกุ้งที่ทานเมื่อวานนะคะเข้มข้นมาก
ว้า
끝으로 가 있는 새콤함과 끝으로 가 있는 달콤함이
คือมันแบบเปรี้ยวกำลังดีแบบหวานแบบหอมกำลังดีแบบทุกอย่างแบบ
เออ
perfect อะ
คือเป็นรสไทยแท้ๆ เพราะฉะนั้นถ้าคิดถึงอาหารไทย
완 전 태국 의 맛 그쵸?
ให้บินมาเมืองไทยได้เลย
태국 음식 먹고 싶을 때마다 태국에 와주셨으면 좋겠어요.
เดี๋ยวสื่อมวลชนรอต้อนรับทุกครั้งเลยฮะ
자,우리 기 자님들이 오실 때마다 이렇게 환영해 주실 거거든요.
알겠습니다.
ได้เลยครับ
เอางี้ขอสักหนึ่งเมนูจากสื่อมวลชนได้ไหม แนะนำเมนูเด็ดอะไรดีให้คุณคิมซูยอนฮะ
우리 기자님들이 또 메뉴 추천을 또 해주고 싶으신데 그래서 다음에 오면 꼭 드셔보시라고.
ส้มตำปูปลาร้า
쏨땀 뿌빠라라고 태국 파파야 샐러드인데 거기 약간 젓갈류를 조금 넣어가지고 향이 조금 있는 그런 음식이에요. 그거 꼭 드셔보셨으면 좋겠대 요.
어, 예, 다음에 도전해 보겠습니 다.
เดี๋ยวจะลองดูนะคะ
ค่ะ อร่อยนะฮะถ้าคุณได้
진짜 맛있 어요.
잠깐 만, 이게 아, 되게 어려운 건가 본데?
ถ้าคุณได้
อันนี้คือเป็นเมนูที่คนต่างชาติทานยากใช่ไหมคะเห็นสีหน้าทุกคนแบบ
예.
เขารู้ทัน เขารู้ทัน
어 눈치가 정말 빠르시네요.
คือถ้าคนชอบจะชอบเลย แต่ถ้าไม่ชอบจะมีกลิ่นนิดนึง
이게 젓 갈향이 나다 보니까 좋아하시는 분들은 엄청 좋아하시고 안 좋아하시 는 분들은 안 좋아하시고 하는 데
그러 니 까 약 간 따지자면 약간 어떤 생선의 내장 요리 같은 느낌.
คือเขาบอกว่าเหมือนเป็นแบบกลิ่นแบบไส้ของปลาอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เป็นปลาหมัก
이게 생선을 삭힌 거를 넣는 거예요.
어, 예.
네.
อ่
예.
네.
า ไหวไหมไหวไหมฮะ ไหวไหม
도전해 볼 수 있을 것 같으세요?
ขอบคุณครับ
<laughs>
เอาล่ะ มาแล้วไม่พูดถึงซีรีส์ที่กำลังโด่งดังที่ทุกคนรู้จักไม่ได้นะฮะ นั่นคือเรื่อง Queen of Tears คุณฮะ ซีรีส์เรื่องนี้ โอ้โห คนไทยชอบมาก ๆ เลย ทุกคนดูกันหมดแล้ว ใครดูแล้วสื่อมวลชนคนไหนดูแล้ว ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น เออ ดูกันหมดแล้ว
진짜 다 보셨어요. 너무너무 사랑.
ฮะรู้สึกไงบ้างที่แบบคนไทยชอบซีรีส์เรื่องนี้ฮะคุณคิมซูยอน
이렇게 큰 인 기를 네, 끌었는데 소감이 어떠신지?
어, 우선 예, 우선 예, 드라마를 많이 사랑해 주셔서 갖고 너무 감사드립니다.
ก่อนอื่นนะคะผมอยากจะขอขอบคุณทุกๆคนที่รักซีรีส์เรื่องนี้นะคะ
예, 또 김수현을 잊지 않아 주셔서 정말 감사드립니다.
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่รักคิมซูฮยอนมาตลอดแล้วก็ไม่ลืมผมนะคะ
อืม
예, 앞으로도 좋은 연기로 또 인사드릴 수 있도록 최선을 다하겠습니다.
หลังจากนี้ไปผมก็จะเต็มที่เพื่อที่จะตอบแทนความรักด้วยผลงานดีๆแบบนี้นะคะ
ว้าว สื่อมวลชนเขาบอกว่า รักมาตลอดและจะรักตลอดไปฮะ
사 랑하 고 항상 사랑이고 앞으로도 계속 사랑할 거예요.
ฮะ อยากรู้ฮะ อยากรู้ว่าบทของแบ็คยอนอู กับตัวตนของคุณคุณคิมซูยอน มีความเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง
어, 아무래도 드라마를 이제 한창 촬영 중일 때는 그, 그 어떤 그 싱크로율이 한, 한 구십삼 퍼센트 정도 됐었는데 지금은 한 칠 퍼센트 정도 남은 것 같습니다.
คือช่วงที่ถ่ายทำนะคะถ่ายทำเรื่อง Queen of Tears อยู่แล้วก็เล่นเป็นแบ็คฮยอนอูอยู่อะรู้สึกว่าคือความ sync percentage อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์คุณคิมซูฮยอนกับแบ็คฮยอนอูนะคะ
อืม
แต่ตอนนี้เรื่องจบไปแล้วก็กลับมาเป็นคุณคิมซูฮยอนแล้วก็มีความเหมือนประมาณ
อ๋ออ๋อ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
네, 지금
ฮะ
지금 그냥
มันเหลือแค่เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
칠 퍼센트밖에 안 남았어 요?
예, 한 눈, 코, 입 정도 남아 있는 것 같습니다.
เขาบอกว่าเหมือนแค่ตาหูจมูกประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งเถียงไม่ได้เลย
맞는
เออ
ขอโทษครับ
แต่อีกหนึ่งอย่างถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือความเขาเรียกว่าเคมีที่เข้ากันกับนางเอกนะฮะคุณคิมจีวอนนะฮะที่แฟนๆชอบมากๆเลย ใช่ไหมใช่ไหมฮะ ถ้าจะถามว่าถ้าให้เลือกฉากที่มีความสุขที่สุดกับฉากที่เจ็บปวดที่สุดอย่างละฉาก นึกถึงฉากไหนฮะ
각각 뽑아 본다면 명장면 중에
어, 아, 그럼 예, 다 드라마를 보셨으니까
ทุกคนได้ดูซีรีส์แล้วใช่ไหมคะ
어, 어, 아무래도 뭐 드라마 안에서는 뭐 짧게 나오긴 했지만 어, 전 독일 그 신혼여행 촬영할 때가 이제 가장 행복한 때를 촬영한 것 같은 기분이었고요.
ก็คือน่าจะต้องเป็นซีนที่ไปฮันนีมูนที่เยอรมันนะคะอาจจะเป็นแบบซีนสั้นๆในเรื่องทั้งหมดเนาะแต่ก็คือน่าจะเป็น
อ๋อ
moment ที่มีความสุขที่สุดนะคะ
เนาะฟินเนาะซีนนี้และภาพก็สวยด้วย ฮะ
예, 그리고 또 가장 아팠던 씬이라고 한다면 아무래도 이제 그 야광별 씬이 또 가장 아픈 씬이었던 것 같습니다.
แล้วก็ถ้าพูดถึงซีนที่แบบเศร้าที่สุดรู้สึกเจ็บใจเจ็บปวดที่สุดก็คือสติกเกอร์เรืองแสง
อ๋อ
จำได้ไหมคะ
ฮะฮะฮะก็เป็นเหมือนเป็นห้องลูกเนาะห้องลูกแล้วก็มีจำได้ใช่ไหมฮะสื่อมวลชนอย่านิ่งฮะอย่านิ่ง
기억나시는 거 맞죠?
อ่า
아, 기억 다 나신대요.
แสดงตัวหน่อยแสดงตัวหน่อยเป็นไงฉากนี้เป็นไงเขาบอกเศร้าที่สุดดูแล้วเป็นไงฮะสื่อมวลชนร้องห่มร้องไห้ฮะคุณ
다 나 신대요. 눈 물을 너무 많이 흘리셨대요,다 들.
จริงฮะ ร้องไห้สามวันสามคืน
삼 일 밤을 울었대요. 너무 슬퍼서.
ฮะเชื่อไหมฮะ
믿, 믿, 믿고 계시는 거 맞죠? 네.แน่นอนแน่นอน
เอางี้อยากรู้อยากถามเพราะในเรื่องแบ็คยอนอูเนี่ยค่อนข้างเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างหนักพอสมควรอยากรู้ว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงของคุณแล้วถ้าเจอแบบนั้นคุณจะทำอย่างไรฮะ
아, 극 중에 이제 백현우는 좀 많이 피하기도 하고 어, 좀 이렇게 무시하기도 하고 그랬다면 저는 좀 도망치지 않고 열심히 좀 대화를 시도해봤을 것 같아요. 예.
ก็คือในเรื่องนะคะคือแรกๆอ่ะแบ็คฮยอนอูก็คือพยายามหนีปัญหา
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็แบบพยายามทำตัวแบบมึนใส่ในปัญหาที่กำลังเจออยู่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นตัวผมจริงๆเนี่ยผมน่าจะเคลียร์คือคุยให้ทุกอย่างเคลียร์เลยอะ
อืม เออถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่สื่อมวลชนประทับใจมากฮะ
너무 마음에 드는
นั่นก็คือเรื่องราวของ Queen of Tears นะฮะที่โด่งดังทั่วบ้านทั่วเมืองในประเทศไทยของเรานะครับแฟนๆชอบมากๆเลยนะฮะต้องบอกว่าคุณซูยอนเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายมากๆเลยอยากรู้ฮะนอกจากงานแสดงงานพิธีกรงานร้องเพลงแล้วมีงานไหนที่คุณอยากจะทำอีกไหมฮะในวงการ
글쎄요. 지금 어떤 약간 뭐 마음가짐이라고 한다면 어, 지금은 특별히 가리지 않고 좀 어, 이렇게 매력적인 것들을 다 좀 소화해보고 싶어 하는 중입니다. 네.
คือผมความคิดของผมนะคะผมว่าผมมีความตั้งใจที่คือแบบไม่ได้พยายามจะเลือกถ้าเห็นว่างานไหนน่าสนใจและงานไหนดูมีเสน่ห์ผมว่าผมเลือกได้เลยอะครับคือ
เออ
เปิดทุกโอกาส
예, 그게 뭐, 뭐 연기든 뭐 아니면
อาจจะเป็นการแสดง
뭐 스 포츠든 뭐.
หรือว่าด้านแบบกีฬาก็ได้ทั้งหมดเลยอะ
เออซึ่งเขาทำอะไรก็ได้เพราะเขาทำอะไรก็มีเสน่ห์ไปหมด <laughs> ใช่ไหมล่ะเอาใช่ไหมล่ะใช่เอาปรบมือหน่อยสิฮะอย่านิ่งอย่านิ่ง
ขอบคุณนะคะ
เออเขาทำอะไรก็มีเสน่ห์ไปหมดเพราะไม่ว่าจะอยู่งานไหนวงการไหนอะไรก็ตามเชื่อว่าจะจะต้องออกมาดีแน่ๆเพราะเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงาน
เขินเขิน
เอาละอยากรู้ว่าถ้ามีวันว่างสักหนึ่งวันคุณซูยอนทำอะไรบ้างฮะ
휴식기 때는 그럼 하루를 어떻게 보내는 편이신지, 하루를 만약에 쉬신다면?
뭐 요즘에는 이제 뭐 골프를 치거나 뭐 자전거를 타거나 등산을 하거나 뭐 이런 것들을 좋아하는 편이고요. 그리고 최근에는 이제 노래 연습을 열심히 했는데 아, 그게 아까 리허설 할 때 좀 불안해가지고 지금 예, 아, 막 손이 떨리고 지금 예, 그런 상태인 것 같아요.
คือช่วงนี้นะครับก็คือมีถ้ามีวันว่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือไปตีกอล์ฟบ้างขี่จักรยานบ้างเดินเล่นบ้างอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ขยันซ้อมร้องเพลงมากๆเลย
ว้าว
แต่เมื่อกี้อะครับแบบที่บอกตอนซ้อมอะครับก็คือตั้งใจแล้วนะแต่คือตอนนี้ผมเริ่มกังวลแล้วตอนนี้คือมือสั่นไปหมดแล้วอะ
หรอไม่ต้องกังวลฮะกำลังใจเยอะมากและทุกคนจะยังอยู่
절대 걱 정하지 마 세요. 우리 가 다 응 원하고 있으 니까.
ปรบมือเป็นกำลังใจ คุณเสียงปรบมือจากสื่อก็ระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเสียงกรี๊ดเนี่ยโอ้ย
지금 봐 봐요.
เสียง
박수 소리도 크잖아요. 우리 기자님들의 환호 소리는 박수 소리보다 더 크다고 해가지고 말하자마자 이제 보여주시는 거예요.
แล้วไม่ใช่เฉพาะนักข่าวข้างหน้านะฮะ
자, 봐 봐요. 앞에 앉아 계신 기자님들 외에
ช่าง ช่างภาพข้างหลังเสียงดีมาก
우리 이제 장난 아니에요.
เอาล่ะอยากรู้ว่า plan ที่เหลือในช่วงหกเดือนที่เหลือนี้ของ สองพันยี่สิบสี่ นี้คุณซูยอนวาง plan อะไรไว้บ้างฮะ
어, 우선 하반기 목표는 이제 무사히 예, 이 다음 작품을 이제 촬영을 하는 것입니다. 예.
ก็คือมี plan ที่จะเริ่มผลงานใหม่นะครับ น่าจะเริ่มถ่ายทำผลงานใหม่อะครับที่ตอนนี้เตรียมอยู่
นะครับก็เดี๋ยวให้สื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆรอคอยแต่เชื่อว่าทุกๆผลงานพร้อมพร้อมดูพร้อม support จากสื่อมวลชนอยู่แล้วนะครับเอาล่ะวันนี้ได้คุยกันพอหอมปากหอมคอสุดท้ายนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้ก็คือ Asia Tour และเขาเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกด้วยนี่นี่นี่ฝากฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยฮะ
예, 여러분 이따 뵙겠습니다.
ทุกคนครับ
<laughs>
หวังว่าทุกคนมาเจอในงานด้วยนะครับ เจอกันในงานนะครับ
예, 또 태국에서부터 태국을 시작으로 예, 좋은 기운 받아서 예, 무사히 투어 마칠 수 있도록 하겠습니다.
แฟนมีตติ้งทัวร์ครั้งนี้นะคะผมตัดสินใจที่จะเริ่มในประเทศไทยใช่ไหมครับ ก็หวังว่าผมจะได้รับ energy ดีๆจากทุกคนไป แล้วก็เริ่มทัวร์แฟนมีตติ้งของผมอะได้ดีในทุกๆประเทศต่อๆไปด้วยนะคะ
นะครับนอกจากวันนี้แฟนๆที่มากันเยอะมากๆเพราะบัตรเราโซเอาแล้วนะฮะก็ยังมีสื่อมวลชนที่วันนี้จะอยู่กันครบเป็นกำลังใจให้คุณคิมซูยอนแน่นอนและวันนี้เชื่อว่าจะต้องสนุกสนานอย่างแน่นอนฮะทุกคนฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณคิมซูยอนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ 감사합니다.
ขอบคุณนะคะ